เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามกิจกรรมเสริมหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ข้อที่หนึ่งกันแล้วนะครับ โดยเขาให้ออกแบบลูกโป่งให้เคลื่อนที่ไปตามเส้นเชือกให้เร็วที่สุดพร้อมอธิบายว่าลูกโป่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างไรครับผม นี่ก็คือเส้นเชือกนะครับ แล้วนี่ก็คือลูกโป่งที่เราเนี่ยทำการ ทำให้เคลื่อนที่ไปกับเส้นเชือก ซึ่งถ้าน้องๆลองทำดูนะครับ น้องๆก็จะพบว่าเมื่อเราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งเนี่ย มันก็จะทำให้ พอเราปล่อยลมออกเนี่ย ลูกโป่งก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเลยครับผม ซึ่งสาเหตุก็เนื่องจากว่า แรงกิริยา จากการปล่อยลมลูกโป่ง ลูกโป่ง ทำให้เกิดแรงปฏิกิริยา ดัน ลูกโป่ง ไปข้างหน้านั่นเองครับ เพราะว่าแรงที่ลูกโป่งทำเนี่ยก็คือทำกับอากาศใช่ไหมครับ ด้านหลังก็คือดันให้ลูกให้อากาศด้านหลังเนี่ยดันไปด้านหน้า แต่ว่า แรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็จะเกิดกับลูกโป่งครับผม แรงกิริยาเกิดกับอากาศ แรงปฏิกิริยาเกิดกับตัวลูกโป่งเอง ซึ่งดันให้ลูกโป่งเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นการออกแบบก็คือ ออกแบบ ให้ ลูกโป่ง มีลม มากที่สุด จะได้ ดัน ลูกโป่ง ไปข้างหน้า จาก แรง ปฏิกิริยา ที่มากที่สุดครับผม ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่มีทิศทางตรงกันข้ามเสมอ แรงที่ลูกโป่งทำกับอากาศก็คือมีแรงไปด้านหลัง แต่ว่าแรงที่ทำกับลูกโป่งเองซึ่งเป็นแรงปฏิกิริยามาด้านหน้า ก็จะดันให้ลูกโป่งไปด้านหน้านั่นเองครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง